ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นงานของลูกค้านะคะ ที่ลงคิวทางเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยววิจะ test นะคะ ยิงลงในช่อง YouTube ช่องยิงนกยิงปลานะคะ ให้ลูกค้านะ ตัวนี้นะคะ ตัวยาวปีกแคบนะคะ อันนี้อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โอนเงินมาแล้วนะ กระบอกนี้รอรับนะคะ กระบอกนี้นะคะอ่าตัวยาวนะคะลำแปดมิล อุตรดิตถ์นะคะ ลูกค้าจะโอนเย็นนี้เนาะพรุ่งนี้ส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสั้นตัวเล็กนี้นะคะ เป็นงานปีกแคบนะคะ ตัวสั้นนะคะ roller ข้างนะคะ อันนี้อยู่แม่ฮ่องสอนนะคะ จะส่งพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนงานชุดนี้นะคะ เป็นงานที่ลูกค้าลงคิวทางไลน์เนาะเราจะส่งคลิป test ให้ทุกคนทางไลน์ส่วนตัวนะคะ ระยะที่ test นะคะก็คือระยะประมาณนี้นะเก้าเมตรสิบเมตรโดยประมาณนะคะ วิมีแรงดึงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของพี่ที่อยู่สุราษฎร์นะ รอรับได้เลยนะคะ เดี๋ยววิจะ test ให้ อ่า test safe ก่อนนะคะ ก่อนเราต้องกดนะคะ มือขวา อ่า มือซ้าย มือซ้ายกดไปทางขวา safe นะคะ มือซ้ายกดขวา safe เนาะ การดึงยางนะคะ การตั้งยางขึ้นอยู่กับแรงดึงของเรานะ ตั้งได้เยอะนะคะ แล้วก็เรามีแรงดึงแค่ไหน ความแรงก็ขึ้นอยู่กับกำลังที่เรามีนะ ดึงยางแล้วขึ้นยางแล้วก็ ลูกนะคะแปดมิลลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลใส่ลงไปให้ลูกเขาลงมาที่ตัวส่งนะคะ ตัวส่งเขาจะมีแม่เหล็กนะ อ่า ลูกเขาจะไม่ไหลลงนะคะ ลูกเขาจะอยู่ข้างในตัวส่งลูก ถ้างานส่งระบบตัวส่งลูกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ มันมีโอกาสขาดได้นะ ลูกค้าต้องคอยดูด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็แม่เหล็กถ้ามันแตกเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทีนี้ safe นะคะปลด safe นะคะ มือขวากดลงไปปลด safe นะคะ ค่ะ อันนี้ของพี่นะคะที่อยู่อุตรดิตถ์นะ อุตรดิตถ์นะคะ พันท้ายเรียบนะคะ ไม่เอาหมอน ปีกแคบลำแปดมิล ลูกค้า เดี๋ยววิจะ test ระบบให้นะคะ เรา test ระบบ safe ก่อนนะ มือซ้ายกดไปทางขวานะคะ safe แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ ยางอยู่ที่เราตั้งนะ เรามีแรงดึงมากดึงน้อย เราก็ตั้งตามแรงของเราที่มีนะคะ ลูกนะคะ ใส่ลงไป ลูกเขาไม่ลงเนาะเราก็หาอะไรเขี่ยนะ เพราะบางลูกมันอาจจะมีสนิมบ้างอะไรบ้างนะ ทีนี้ safe แล้วเราปลด safe นะคะ มือขวาปลด safe เลยกดลงไป ค่ะ อันนี้เป็นงานตัวสั้นนะคะของลูกค้าที่อยู่แม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยววิจะ test ให้นะคะ งานตัวสั้น อ่า ทีนี้ test ระบบก่อน ระบบ safe ก่อนนะคะ มือซ้ายนะคะ กด safe นะคะ กดไปทางขวา ดึงยาง ความตั้งกันความแรงความเบานะ เห็นไหม อยู่ที่เราตั้งยางนะ ลูกค้ามีแรงดึงมากน้อยแค่ไหนก็ตั้งตามแรงลูกค้านะ เราก็ดึงยางเข้าหาตัวเราก่อนนะคะ โอ้โห อันนี้ตั้งตั้งเยอะอยู่นะวิอ่ะ อ่าทีนี้ ลูกนะคะใส่ลงไป ถ้าลูกเขาไม่ลงเราต้องหาอะไรเขี่ยให้ลูกเขาลงเห็นไหมคะ อ่า ลูกเขาลงมาที่ตัวส่งแล้วเนาะ ทีนี้ เราก็ปลด safe นะคะ มือขวากดนะปลด safe นะคะ จมๆนะเวลากดนะ